คนคนเดียว อาจารย์เบียร์ว่าทำไมพระพุทธเจ้าได้สิทธิบัตรได้ลิขสิทธิ์เกี่ยวกับคอนเทนต์นี้เป็นเพียงผู้เดียว มันจะเกิดคำถามว่าในโลกของเราที่มีมนุษย์มนาเป็นล้านล้านชีวิตเนี่ยทำไมแค่คนคนเดียว ถึงได้เห็นได้กว้างไกล ทำไมคนคนเดียว ถึงต้องเป็นที่พึ่งของทุกๆคน และแน่นอนมันก็จะมีว่าคนคนนี้เนี่ยเกิดมาจะมีทั้งหมดกี่ชาติจะมาอีกกี่รอบอะไรก็ว่ากันไป แต่เนี่ยอยากถามว่าทำไม คนคนนั้นไม่ใช่อาจารย์เบียร์
อืม
ทำไมอาจารย์เบียร์ไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้มากกว่าพระพุทธเจ้าเพราะอายุก็ยังน้อยไม่เป็นไปได้มั้งอีก10
อืม
ปีถ้าคุณปฏิบัติมาก คุณอาจจะเจออะไรมากกว่าพระพุทธเจ้าได้อีกหรือในโลกนี้จะมีใครบางคนที่เห็นแจ้งกว่านั้นอีกไหมอันนี้อาจารย์เบียร์เข้าใจคำถามไหมครับ
เข้าใจเข้าใจ
คำถามแบบนี้ เรามีคำตอบยังไงบ้าง
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถรู้อะไรบางอย่างได้เนี่ยต้องใช้ความขวนขวายความเพียรในการได้ความรู้นั้นมาเหมือนคนคนหนึ่งเนี่ยจะประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าของกิจการนักธุรกิจหรือว่าเป็นผู้มีความรู้เชี่ยวชาญได้ใดหนึ่งได้เนี่ยใช้เวลาในการสะสมยาวนานมาก อย่างจะจบด็อกเตอร์ได้มันไม่ใช่ว่าจบได้ในวันเดียวหรือ2ปีบางคนเนี่ยจบด็อกเตอร์เท่ากันแต่ความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ยังไม่เท่ากันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตัวนี้มันอยู่ที่การอะไรการสะสมทำไมคำถามทำไมถึงไม่เป็นเราที่สามารถรู้ได้เหนือกว่าพระพุทธเจ้าหรือไม่ใช่เป็นใครที่สามารถรู้ได้มากกว่าเพราะอยู่ที่ประสบการณ์การเรียนรู้การบ่มเพาะการสะสม พุทธเจ้าจึงบอกว่าอันนี้เรียกว่าอินทรีย์บารมีของพระองค์ที่พระองค์เนี่ยสะสมมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนานสี่อสงไขยแสนมหากัปซึ่งไม่มีใครเนี่ยสามารถสะสมได้ยาวนานเท่ากับพระองค์ ดังนั้นมันก็เหมือนกับคนในโลกอะที่มีความรู้ความสามารถเกิดจากการเรียนรู้เยอะๆเรียนรู้สิ่งนั้นใครอยากรู้มากก็ไปเรียนรู้เพิ่มพระพุทธเจ้าเนี่ยคือบริบทแบบเนี้ยแต่พระองค์เนี่ยอยู่ในบริบทที่เรียนรู้มาตั้งแต่ต้น แล้วเดินทางมาถึงปัจจุบันจนถึงวันที่พระองค์เนี่ยตรัสรู้จนบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าสัพพัญญุตญาณเป็นสัพพัญญูรู้ทุกอย่างทั่วแดนโลกธาตุจากการสะสมของพระองค์เอง ดังนั้นถ้าเราอยากรู้แบบพระองค์ไม่ใช่ทำไม่ได้มันไม่จำเป็นใครก็ได้อาจารย์ก็ได้แต่คำถามคือเราจะมีความสามารถในการสะสมความรู้ความสามารถประสบการณ์ตลอดสังสารวัฏอันยาวนานได้แบบพระองค์หรือเปล่าอดทนไหวไหมในความยาวนานนี้อดทนไหวไหมต่อการเกิดการแก่การเจ็บการตายที่ไม่จบไม่สิ้นยาวนานมากคำถามคือทนไหวหรือเปล่าจึงมีที่มาที่ไปที่เรียกว่าพระโพธิสัตว์ ก่อนจะเป็นสัมมาสัมพุทธะต้องเป็นโพธิสัตว์ก่อนเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกคนสามารถเป็นโพธิสัตว์ได้แต่จะมีสักกี่คนที่จะเป็นสัมมาสัมพุทธะได้ ดังนั้นทุกคนเป็นได้หมดสัมมาสัมพุทธะแต่ทำถึงไหมทุกคนสามารถรวยได้หมดแต่คำถามตัวเองสามารถทำให้ตัวเองรวยได้ไหมทุกคนเรียนหนังสือเหมือนกันได้หมดแต่คำถามตัวเองสามารถเรียนหนังสือให้มีความรู้สติปัญญาเท่ากับคนที่เขาเรียนหนังสือคนคนนั้นที่ประสบความสำเร็จอยู่ในขณะเนี้ยได้ไหม ความอดทนไม่เหมือนกัน ปัญญาไม่เหมือนกัน ความสามารถไม่เหมือนกัน การลงมือกระทำในแต่ละครั้งแตกต่างกัน นี่จึงเป็นเหตุผลแตกต่างว่าทำไมต้องเป็นสัมมาสัมพุทธะ เพราะพระองค์สะสมมาเหนือกว่าทุกคนในโลก เหนือกว่าสัตว์ทั้งหลายในสังสารวัฏนี้ ดังนั้นนานๆทีจะมีคนแบบเนี้ยขึ้นมาหนึ่งคน อย่างพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นองค์ปัจจุบันที่ยังอยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วหลังจากเนี้ยอีกประมาณไม่ต่ำกว่า 91 กัปจะมีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งขึ้นมาที่รู้เหมือนกับพระองค์ตรัสรู้เรื่องเดียวกัน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมแบบเดียวกับพระองค์เรียกว่าพระศรีอริยเมตไตรหรือในพระไตรปิฎกจะใช้คำว่าเมตไตรยะ คนเนี้ยจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแต่การนานไกลมากมันยาวนานมากไม่น้อยกว่า 91 กัปมันเกิดตายแบบโอ้โหไม่จบไม่สิ้นคำถามคืออดทนไหวไหมถ้าไหวเราเป็นได้ถ้าไม่ไหวก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงเป็นผู้เดินตามพระองค์เพียงพอแล้ว